นี่ครับทีมข่าว TrueInsideHD ครับบุกถึงทาวน์โฮมย่านรามอินทราเจอกับสภาพบ้านค่อนข้างทรุดโทรมนะครับที่พักอาศัยของ2แม่ลูกคุณโรสแมรี่นะครับอดีตนักร้องเจ้าของเพลงฮิตฉันทำอย่างไรเปล่ามีน้ำตาแล้วก็ลูกชายน้องทีเจนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยที่ทั้งคู่พักอาศัยตั้งแต่ช่วงที่คุณแม่ยังมีงานร้องเพลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง2เดือนที่ผ่านมาครับทั้งคู่ถูกโควิด-19 พรากรอยยิ้มไปคนเป็นแม่ทนเห็นลูกชายอดอาหารไม่ได้จึงต้องลดศักดิ์ศรีออกมาโพสต์ขอข้าวกินครับ
แสงมัน
อ๋อแสงมันแสบตา
แสงมันแรง ก็จริงๆวันนั้นน่ะไม่ได้คิดอะไรมากแค่คิดว่าแบบคิดคำนวณแล้วแบบเอ๊ะไข่ปลากระป๋องมันเหลือกระป๋องเดียวแล้วนะแล้วก็แบบแต่ข้าวก็เหลือ ไข่ไม่มีละใกล้ละใกล้ละใกล้จะหมดละแล้วก็ อ๋อน้ำมันเนาะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วกะว่าเดี๋ยววันนั้นน่ะเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนบอกกะจะโทรหาเพื่อนอ่ะเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวพาไปซื้อของหน่อยเพราะจะอาจจะไม่ขอเป็นเงินให้พาไปซื้อของแทนดีกว่าเหลือตังค์แบบน่ารัก
น้อยมาก
น่ารักอยู่ในบัญชีซึ่งกดไม่สามารถได้แต่ว่า อยู่ได้อะเพราะเราทำกับข้าวกินเราไม่ได้ไปไหนเราอยู่ได้ไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ซื้ออะไรเพราะว่าที่ไม่มีเงินอีกที่ที่โพสต์ไปที่ไม่มีเงินอะเพราะจ่ายค่าที่ต้องจ่ายไปหมดแล้วเราก็คิดไปคิดมามันหมดแล้วเนี่ยทั้งเงินก็หมดแล้วถ้าของมันกำลังจะหมดแล้วยังไงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
คิดไปถึงแบบอุ๊ยแล้วเงินเยียวยากว่าจะได้ เดือนหน้าเราตายแล้ว เงินเดือนเยียวยาก็เดือนหน้าเดือนสุดท้ายแล้วไหม
อืม
เราก็แบบมันคิดไปคราว
มันคิดไปในอนาคตใช่ไหมคะอือฮึ
นี้มันแบบ คราวนี้มันฟุ้งไปหมดเลยอ่ะ ก็แบบเหมือนผัดข้าวอยู่แล้วแบบว่า มันแย่มากอะในอารมณ์นั้นอะคือมันแบบ
ค่ะ คือเราคิดถึงวันพรุ่งนี้แล้วว่าเราจะ กินอยู่ยังไงใช่ไหมคะ
ถึง ใช่ใช่คือมื้อเย็นนะแล้วมื้อเย็นนะมื้อเย็นยังไงวันนั้นคือเช้ามากแล้วก็แบบ
อือฮึ อือฮึ
ปล่อยทุกอย่างเลยค่ะเหมือนแบบปล่
อือฮึ
อยตะหลิวปล่อยทุกอย่างแล้วก็แบบ โทรศัพท์อยู่ข้างมือ
ก็อ่ะลองพิมพ์ดู
กดแล้วไม่คิดเลย
อือฮึ
เราคิดว่าอาจจะมีโดนด่าเยอะด้วย แต่ว่าทำไงอะ
อืม
ไม่มีอะ ก็ต้องขออะ
คือมันไม่มีทางเลือก
จะให้ทำยังไงล่ะจะให้ฉันทำอย่างไรคะ
อือฮึ ก่อนเนาะชื่อเสียงอาๆ
กลัวสิ ใช่ทุกคนย่อมต้องมีศักดิ์ศรีต้องมีความแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะแบบยืนด้วยสองขาสองแข้งเพียงลำพัง
ค่ะ ค่ะ
ออกไปหางานงานไม่มีทำยังไงศักดิ์ศรีกินไม่ได้ศักดิ์ศรีแต่ลูกอด คนมีลูกจะรู้สมมติว่าคนพูดว่าโหลดแบบเอ้ยอย่างงู้นงี้
อือฮึ
คนมีลูกจะรู้มันคือสายใยอะสายสัมพันธ์นะเอาเป็นว่าถ้ามีลูกจริงๆเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขอะคำว่าตายแทนได้มันมีจริงนะคะ ไม่กินกินไม่ลง
อือฮึ
ไม่เรากินยาด้วย
อือฮึ
แล้วช่วงนี้พอแบบยิ่งไม่ได้ออกไปข้างนอกยิ่งกินไม่ลงแล้วก็พอไม่ออกไปมันก็นอนอย่างเดียว
ค่ะ
เจอของงานสิลูก
ของ
ผม
ของงานนะครับ
งานอะ โอ้ย
ทำงานได้
ใน